สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงผักสวนครัวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักกาดหินค่ะผักกาดหินที่เพาะไว้กำลังขึ้นกำลังงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะพามาเบิงผักกาดหินกับผักกวางตุ้งกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิงดอกแค ดอกแคให้หนูเก็บมาเฮ็ดคลิปทุกมื้อทุกมื้อนะคะพี่น้อง หลายแห้งหลายดกอีหลีค่ะดอกแคใหญ่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ผักกวางตุ้งค่ะพี่น้องหนูกำลังใส่ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ นี่ค่ะกำลังแตกกำลังขึ้นค่ะนี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดหินค่ะพี่น้องผักกาดหินบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะเอาไปกินกับตำบักฮุงก็ได้หรือคนไทยเพิ่นก็เอิ้นผักกาดเขียวบ่หรือจังใดนะคะพี่น้องแต่ว่า หนูเอามากินแล้วมันออกเฮียนเฮือนเฮือนเฮือนคือผักกาดหินบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังงาม ไปค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งดอกแคพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกคะน้าไว้ค่ะพี่น้อง ปลูกคะน้าไว้กำลังแตก มันถือฝนหลายค่ะมัน เออน้ำขังมันหลายพี่น้องนี่ค่ะแปลงน้อยๆเอาเจาะ อันนี้เป็นผักกระถินค่ะดงผักกระถินที่หนูเก็บไปเฮ็ดคลิปดูๆค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บไปเฮ็ดคลิปดูๆอันนี้เป็นยอดมันเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าแอมเป็นฝักแก่ๆสิอยู่พุ่นค่ะ อยู่ข้างเทิงพุ่นค่ะพี่พี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกแคอันนี้ต้นต้นริมถนนเลยค่ะพี่น้องต้นริมถนนนี่ค่ะดอกใหญ่ๆอ้วนๆมีต้นข้างในอีกค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่ง มันอาจจะย้อนแสงอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆนี่ค่ะ มันบานเบิดบ่มีผู้ใดกินค่ะพี่น้องพวกหนูก็กินจนเบื่อละก็จักเอาไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวสภาพไปเบิ่งอีก เดี๋ยวสภาพมุดปลาเข้าไป นี่ค่ะดอกแคดอกใหญ่ๆดอกกระสีเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆหลายนี่ค่ะต้นนี้ยังบ่หลายซ้ำต้นข้างในป่าเด้อค่ะพี่น้องต้นในป่าหลายแห่ง นี่ค่ะได้ให้เบิ่งไกลๆสะออนคักค่ะพี่น้อง ดอกแคทั้งนั้นเลยที่หนูเก็บไปเฮ็ดคลิปกินตามบักฮุ่งบักฮอยกับต้นนี้ละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เบิ่งไก่หลายมันมั่วค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกมันบานกระแสบ นี่ค่ะพี่น้องพูนต้นอยู่พุ่น เดี๋ยวใส่เบิ่งมือหนูไปถอนหญ้ามาเพื่อค่ะต้นพุ่นเดี๋ยวโดนสภาพบุกปลาเข้าไป หลายค่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกแคมุดลงข้างล่างก็เจอดอกแคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะไปน้ำปลาหยงปลาหยามีเบิดเนี่ยปลาหยาหยาหกหก หนูสภาพเข้าไป พุ่น พูนละค่ะมองปลามัน นี่ค่ะบรรยากาศ คือทงไฮทงหน้าบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูต้องใส่บูทลงมาเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกน้ำมันหง นะคะน้ำหงเอาเจาะไอแจะ หนูต้องใส่บูท เอาเนาะค่ะเดี๋ยวหนูย่างไปหอต้นดอกแคก็เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่ง ดอกมันหลายๆนี่ค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วค่ะ หนูก็บ่ฮู้ว่าสิแนมเห็นบ่มาอาจสิย้อนแสงเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกแค เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกหาหม่องก็ค่ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ดกอีหลีพุ่นค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องขาวเบิดต้นนี่มีแต่ดอกแคเด้อค่ะ ป่าแล้วปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้องดอกใหญ่บานๆ พอมันมีดอกใหญ่เนาะค่ะพี่น้องดอกใหญ่เฮาก็เลือกกินได้ที่นี่ดอกบานๆก็บ่กินเฮาก็เลือกกินดอกจังซี่ค่ะ แล้วก็ยอดมันก็อ่อนนุ่ม เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้องขาวๆแม่นเบิดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกแค อันนี้ก็เป็นต้นบักขามอันนี้ต้นบักอีหุ่มนะคะนี่ค่ะต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้เบิ่งอีก นะคะต้น ต้นเป็นพุ่มนะคะต้นมะขามที่หนูเก็บไปเฮ็ดคลิป ตำส้มตำแซว อันนี้ก็ต้นดอกแคอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นะคะหลายแห้งจักสิเฮ็ดจังใด กินค่ะเดี๋ยวหนูพามาเบิ่งบักขามค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังเป็นหน่วยกำลัง นี่ค่ะกำลังอ่อนกำลังพอดีกินค่ะพี่น้องหนูเนี่ยถ้ามื้อใดสิไปตลาดซื้อซื้อบักเขือคืนมาตำบักขามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดกเต็มต้นเลยมะขามอ่อน นี่ค่ะ แล้วก็ลงมาอีกหน่อยนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะออก นี่ค่ะ ก็จะเป็นกอคานี่ค่ะ กอคา เต็มมีแต่กอคาทั้งนั้นเลยเลยค่ะพี่น้องนี่จ้ะ นะคะก็ให้เบิ่งพ่อ อันนี้ก็นะคะพี่น้องเพราะว่าหนูสะออนดอกแค นี่ค่ะอันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บ่แม่นกล้วยด่างเลยค่ะพี่น้องใบมันเหลือง <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะหนูสะออนดอกแคหลายหลายหนูก็จักสิเฮ็ดจังใดก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวจังน้ำก็โรยละค่ะพี่น้องถือฝนหลายๆค่ะ ไปละค่ะพี่น้องหนูสมุดปลาออกไปพุ่นค่ะถนนอยู่พูน ไปละค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนี่ค่ะพี่น้อง เป็นช่องน้องใหม่ไทยวิถีชีวิตบ้านๆค่ะการกินการอยู่กับ กับเขาแต่ละคาบแต่ละมื้อที่หนูทานลงไปก็คือเฮ็ดกินนี่แหละค่ะพี่น้อง มีปลากินปลามีแจวกินแจวค่ะ ก็สิบ่ได้เลิศหรูปานใดเนาะค่ะเฮ็ดกินเป็นบ้านๆอันนี้หญ้าค่ะหญ้าคาคัน เออหญ้าคาหรือหญ้าหยังก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องแต่คันคัน ไปละจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า